และวันนี้ทุกคนเราจะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลีซองดำนะทุกคน ไปดูกันว่าจะเป็นไงไปดู อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องต้มน้ำก่อนนะครับ ต้มน้ำให้เดือดแล้วเราใส่เส้นลงไปนะครับเนี่ยตามในคลิปเลยนะครับ ทีนี้พอเดือดแล้วเราก็ เอาน้ำออกแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงนะทุกคน ใส่ซอสที่มีให้ก็คือซอสแล้วก็เครื่องปรุงผงๆนะทุกคน พอเราใส่ไปนะครับเราก็จะทำการคลุกให้เข้ากันเลยครับ เราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่า ซอสเนี่ยมันจะเข้าเส้นทั้งหมดนะครับทุกคน คนแบบให้แบบเข้าให้ไม่มีเส้นสีขาวเหลืออยู่นะครับทุกคนให้มันเข้มข้นนะครับ คลุกไปเลยให้เข้มข้น คลุกให้เข้ากันจนกว่าเส้นจะกลายเป็นสีส้มๆนะครับเหมือนซอสเลย นี่ เป็นไง ต่อไปก็คือใส่ชีสนะทุกคน2แผ่นเลยนะทุกคน ปลิวมาจากฟอกฟ้าเลยนะทุกคน นี่ อันนี้ใส่ชีสไปก่อนเดี๋ยวเราจะคนนะทุกคนแล้วปล่อยให้มันร้อนสักพักหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยคนนะครับทุกคน พอเริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคนแล้วก็คนเลยคนเลยได้เลย ต่อไปนะทุกคนเราจะมาทำไข่กันทุกคน แล้วเราเอาเส้นพักไว้แล้วเราทำไข่ต่อนะทุกคนเราก็ตอกไข่2ฟองนะทุกคน แล้วเราก็จะขยี้ขยี้นะทุกคน เพื่อให้ มันจะไม่ได้เป็นไข่ดาว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่องของสีเขินวันนี้ทุกคนเราจะมารีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลีนะทุกคนสูตรข้าวโอ๊ตนะทุกคนไปดูกันเป็นไงไปดู นี่นะคือมาม่าเผ็ดเกาหลีนะทุกคนไปกินชิมกันเลย อู้ใส่ชีสด้วยนะ อร่อยมาก ดูไข่กันดีกว่า นี่ อร่อย ไข่นี้เราทำเป็นไข่น้ำนะทุกคน นี่ เส้นมันจะแบบมันๆอันนี้เป็นมาม่าเผ็ดซองดำนะทุกคนมันจะมันๆแล้วก็จะมีความเป็นชีสเพราะว่าใส่ชีสไปด้วย อร่อยมาก นี่ไข่เป็นลูกๆเลยครับทุกคน นี่ อะไรในปากเลยอะ ฟินมาก นี่ ซองดำมันจะไม่เผ็ดเลยนะ มันจะแบบชีสแบบยืดๆอร่อยมาก จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลีสูตรข้าวโอ๊ตนะครับทุกคน ไปลองทำได้นะครับทุกคน ดูตามต้นคลิปไปเลยนะครับ ใส่อะไรบ้างไปดูได้เลยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Khawoat204 นะครับ บ๊ายบาย อร่อยมาก